ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่791อ๋องชินเฟิงอันเขายังอยู่ที่หมู่ตึกเหมยอย่างนั้นหรือ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่าน่าจะยังอยู่ที่นั่นข้าส่งคนไปเชิญเขาแล้วเสด็จลุงจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน หยวนชิงหลิงพยักหน้าถูกต้องแล้วฮ่องเต้ฮุยจงเป็นบิดาของอ๋องชินเฟิงอันศพของบิดาถูกขโมยเขาในฐานะที่เป็นลูกชายจะต้องกลับมาแน่ เดิมที่อยู่เหวินเฮาคิดว่าจะออกไปทันที แต่เพราะสมองของเขาในยามนี้สับสนว่าวุ่นไปหมด จึงนั่งลงแล้วคุยกับหยวนชิงหลิงเพื่อชี้แจงความคิดของเขาให้มันกระจ่างชัด คนที่มารายงานวันนี้ดูเหมือนว่ามีเจตนามาแจ้งให้พวกเรารู้โดยเฉพาะ ดังนั้นการที่คนผู้นี้ขโมยพระศพของเสด็จทวดไป ถือได้ว่าเป็นการยั่วยุ หยวนชิงหลิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหรืออาจเป็นการสสางบัญชีแค้นก็ได้นะเพคะ สสางบัญชีแค้นดวงตาของหยูเหวินเฮารีลงปรากฏประกายแสงคมปราบฉายวาบขึ้นมา ดังนั้นอ๋องชินเป่าจึงเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดเพียงแต่เดิมทีข้าคิดว่าเขาจะหลบซ่อนตัวให้นานกว่านี้คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะเปิดเผยร่องรอยของตัวเองออกมา สรุปว่าเขามีเจตนาอะไรกันแน่ เพียงเพื่อจะล้างแค้นคนทั้งตระกูลเท่านั้นน่าหรือ ตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็ล้วนเป็นไปได้ทั้งสิ้นหยวนชิงหลิงรวบความสัมพันธ์ของทุกคนเข้าด้วยกันอ๋องชินอยู่เป็นพระอนุชาของฮ่องเต้ฮุยจง เช่นนั้นอ๋องชินเป่ากับไท่ซ่างหวงก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องแต่ไม่ใช่พี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน หลังจากที่เขารอดชีวิตมาได้ เขายอมปล่อยวางไม่สนใจเรื่องความแค้นของวงตระกูล มีใจภักดีต่อลูกพี่ลูกน้องคนนี้ไม่เสื่อมคลายหากพูดกันตามจริง มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากจริงๆนั่นล่ะ จริงสิหยวนชิงหลิงนึกถึงคำที่เขาพูดเมื่อครู่ขึ้นมาได้เจ้าบอกว่าอีกฝ่ายจงใจมาแจ้งให้เจ้ารู้ว่าพระศพของฮ่องเต้ฮุยจงถูกขโมยไปใช่หรือไม่ ถูกต้องเพราะเสด็จย่าถูกฝังอยู่ในทางเทพเจ้าประจำสุสานหลวงตะวันออกต้องการแค่ผู้ประกอบพิธีไปจุดธูปทูลรายงานต่อฮ่องเต้ฮุยจงเท่านั้น แค่ที่ตำหนักเสียงเอินก็ได้แล้วตำหนักเสียงเอินเป็นที่ประดิษฐานป้ายวิญญาณแต่คนผู้นี้กลับมารายงานข้าว่าประตูหลุมฝังศพถูกทำลายจนเสียหายเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปถึงใต้ประตูเลยด้วยซ้ำข้อบกพร่องที่ใหญ่โตเช่นนี้ดูแล้วไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่อีกฝ่ายจะไม่รู้ แผนการของเขาละเอียดถี่ถ้วนขนาดนั้นแท้ๆมันจะทิ้งข้อบกพร่องใหญ่โตเช่นนี้เอาไว้ได้จริงๆน่าหรือหยวนชิงหลิงรู้สึกงุนงงมาก สีหน้าของหยูเหวินเฮาหนักอึ้งราวกับเหล็ก ดังนั้นข้าถึงพูดอย่างไรล่ะว่านี่คือการยั่วยุ มันคือการประกาศสงครามเขาทำโดยมีเจตนาชัดน่ากลัวว่าฝ่ายนั้นคงเตรียมแผนการสมคบคิดเพื่อคอยท่าพวกเราเอาไว้แล้วด้วยซ้ำ แต่นี่ก็ยังดูไม่สมเหตุสมผลอยู่ดี ในเมื่อเจ้าบอกว่าอีกฝ่ายมีการกะเกณฑ์แผนการไว้ล่วงหน้านั่นก็หมายความว่าเขารู้ล่วงหน้าหรือว่าเสด็จย่าจะสิ้นพระชนม์ถ้าไม่ใช่เพราะราชพิธีบรมศพเหล่าราชวงศ์ก็คงจะไม่ไปที่สุสานจักรพรรดิง่ายๆแน่ นางตกตะลึงไปชั่วขณะจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าอาการประชวรของไทเฮาก็เป็นฝีมือของเขาเช่นกัน เดิมทีนางก็รู้สึกแปลกๆมาตั้งแต่แรกแล้วแม้ว่าพระวรกายของไทเฮาจะย่ำแย่มาตลอดตั้งแต่ต้นปีแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นอีกทั้งยังตรวจไม่พบโรคร้ายแรงใดๆอีกด้วย ตอนนี้มาลองคิดดูถ้าคนผู้นี้เริ่มวางแผนการอันแยบคายนี้มานานมากแล้วก็เกรงว่าพระอาการประชวรหนักของไทเฮาก็คงเป็นหนึ่งในแผนการของคนผู้นี้ด้วยเช่นกัน อยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วนิ้วหน้า ข้าเองก็ยังมีเรื่องหนึ่งที่ไม่เข้าใจการเปิดประตูหลุมฝังศพกับประตูสามหิน รวมถึงการทุบทำลายด้วยพลังฝ่ามือ มันต้องเกิดเสียงที่ดังมากอย่างแน่นอนเหตุใดทหารที่เฝ้าสุสานถึงไม่รู้อะไรเลย อีกทั้งการจะขโมยรวมถึงขนย้ายอำพรางซ่อนพระศพของเสด็จทวดออกไปข้างนอก ก็เป็นเรื่องยากมากที่จะลอดหลู่ตาคนไปได้ เพราะเพื่อป้องกันพวกโจรปล้นสุสานจักรพรรดิจะมีการลาดตระเวนทั้งวันทั้งคืน หยวนชิงหลิงหันไปมองเขาเว้นเสียแต่ว่าจะมีเสียงที่ดังกว่าอยู่ข้างนอกกับเวลาที่ทหารไม่สามารถทำการลาดตระเวนได้ อยู่เหวินเฮาหาวมองนางอย่างแน่วนิ่งนึกขึ้นได้ว่าในช่วงระหว่างเดือน6เดือน7ที่ผ่านมามีฝนตกหนักพายุฝนฟ้าคะนองกึกก้องกัมปนาทรวมถึงลมพายุหมุนเขตร้อนหรือที่เราเรียกกันว่าพายุเฮอริเคนพัดกันโชกรุนแรงเป็นไปได้หรือไม่ว่าหัวขโมยอาจเข้ามาในช่วงเวลานั้น หากเป็นเช่นนั้นจริงก็สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างสมเหตุสมผลแล้วว่าเหตุใดทหารที่เฝ้าสุสานจักรพรรดิจึงไม่แตกตื่นรู้ตัวเลยแม้แต่น้อย อยู่เหวินเฮาลุกขึ้นยืนข้าจะไปหาเซี่ยวหงเฉิงเสียหน่อย ช่วงนี้ข้าอาจจะยุ่งมากนะ ได้ข้ารู้แล้วหยวนชิงหลิงยืนขึ้น กอดเขาแล้วสูดกลิ่นกายอันเป็นเอกลักษณ์เข้าไปลึกๆเฮือกใหญ่เจ้าวางใจแล้วไปทำธุระที่เจ้าต้องทำเถอะ อยู่เหวินเฮาก้มหน้าลงใช้หน้าผากแนบหน้าผากนางทอดถอนใจเบาๆเจ้าอาจต้องแบ่งเวลาไปอยู่เป็นเพื่อนเสด็จปู่มากขึ้นหน่อยนะเสด็จย่าจากไปแล้ว ในใจพระองค์ก็คงรู้สึกทรมานอยู่ไม่น้อยเช่นกัน ข้ารู้แล้วถึงอย่างไรก็เป็นคนที่อยู่ร่วมกันมาเกือบทั้งชีวิตละนะ ที่ด้านนอกปรากฏเสียงเคาะประตูดังขึ้น มีเรื่องอะไรหรือหยวนชิงหลิงถาม มันเอ๋อพูดอยู่ข้างนอกว่าพระชายรัชทายาทฮูหยินใหญ่อยู่ข้างในหรือไม่เพคะ ไม่นี่หยวนชิงหลิงเดินไปเปิดประตูเห็นในมือหมันเอ๋อถือตะกร้าชะเอมตักแห้งใบหนึ่งอยู่จึงถามว่ามีอะไรหรือ มันเอ๋อตอบว่าเมื่อตอนเช้าฮูหยินใหญ่สั่งให้ข้าน้อยเอาชะเอมไปตากแดดอีกครั้ง นางจะทำชะเอมผัดน้ำผึ้งทั้งยังรีบร้อนจะนำมันกลับไปที่โรงเรียนด้วย ข้าน้อยเอาไปตากจนแห้งดีแล้ว แต่หานางไม่พบเลยเพคะ อาจจะอยู่ที่โรงเรียนกระมังหยวนชิงหลิงพูด วันนี้ไม่ต้องกลับโรงเรียนนะเพคะวันนี้คือวันที่4ของเทศกาลตรุษจีนท่านไม่ได้บอกหรือเพคะว่าวันที่4ของเทศกาลเป็นวันหยุด หยวนชิงหลิงเริ่มสับสนขึ้นมาบ้างแล้วจริงด้วยวันนี้วันหยุดเจ้าลองหาทุกที่หมดแล้วหรือไม่อาจจะออกไปข้างนอกแล้วก็เป็นได้นะ ข้าน้อยถามคนเฝ้าประตูแล้วเพคะคนเฝ้าประตูบอกว่าวันนี้เขาไม่เห็นฮูหยินใหญ่ออกไป ส่วนในจวนก็หาจนทั่วแล้ว แต่ก็หาไม่พบเลยเพคะมันเอ๋อตอบ หยวนชิงหลิงหันหน้ากลับไปมองอยู่เหวินเฮ่าแวบหนึ่งสายตามีแววตื่นตระหนกเล็กน้อยอยู่เหวินเฮ่าพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดลองตามหาดูก่อนบางทีอาจซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งเพื่อปรุงยาอยู่ก็เป็นได้ เพคะหมันเอ๋อ เจ้าไปแจ้งให้ใต้เท้าทางสั่งการบรรดาคนในจวนให้กระจายกำลังกันออกไปค้นหาให้ทั่วหยวนชิงหลิงพูด เมื่อคืนนางอยู่ในวังไม่ได้กลับมา ดังนั้นตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้นางจึงยังไม่ได้พบท่านย่าเลยแม้แต่ครั้งเดียว หยวนชิงหลิงกับหยูเหวินเฮ่าก็ไปตามหาด้วยไปถามแม่นมสี่กับแม่นมาฉีทั้งคู่ต่างก็บอกว่าวันนี้พวกนางไม่เห็นฮูหยินใหญ่เลยเช่นกัน แม่นมสี่พูดขึ้นว่าพูดไปแล้วก็แปลกนักที่ผ่านมานางมักจะมาเยี่ยมหาพระราชนัดดาทุกเช้าแต่วันนี้นางกลับไม่มา ข้ารับใช้ประจำเรือนของนางล่ะลองถามดูแล้วหรือไม่อยู่เหวินเฮ่าถาม แม่นมสี่ตอบว่า ฮูหยินใหญ่ไม่มีข้ารับใช้ประจำตัวเพคะ นางบอกว่าไม่จำเป็น นางจัดการเรื่องส่วนตัวทั้งหมดตัวของนางเอง อีกทั้งตอนกลางคืนก็ไม่ต้องการใครมาคอยดูแลด้วยเพคะ หยวนชิงหลิงรู้ดีว่าคุณย่าเป็นคนมีนิสัยยึดหลักการเป็นสำคัญท่านไม่คุ้นเคยกับการมีคนมาคอยรับใช้ดังนั้นถึงแม้ว่าท่านจะพักอยู่ในหอเฟิ่งหยีนอกจากเวลากินข้าวที่จะมีคนยกไปให้ที่เหลือท่านจะทำทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวเองทั้งหมดกวาดพื้นซักผ้าทั้งหลายเหล่านี้ท่านจะทำมันด้วยตัวเองเมื่อก่อนทั้งหยางเคยจัดหญิงรับใช้สองคนมาคอยรับใช้ท่านแต่พวกนางก็ถูกส่งกลับไปยังบอกด้วยว่าท่านยังไม่แก่จนเดินเหินเองไม่ได้ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาคอยดูแลรับใช้ หยวนชิงหลิงตื่นตระหนกแล้วในตอนนี้หาเร็วรีบตามหาเร็วเข้า อยู่เหวินเฮาก็ไม่ออกไปก่อนแล้วตอนนี้พาคนออกไปค้นหาทั่วทั้งจวนเมื่อแน่ใจแล้วว่าหาไม่พบจริงๆค่อยพาคนออกไปหาข้างนอกแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปทางประตูหลักแต่ก็อาจจะออกไปทางประตูข้างจึงไม่มีใครเห็นก็ได้ หยวนชิงหลิงก็กลับไปที่โรงเรียนด้วยหมอหลวงเฉากำลังตักยาอยู่ในโรงเรียนหยวนชิงหลิงรีบถามเขาว่าเขาได้เห็นฮูหยินใหญ่หรือไม่ หมอหลวงเฉาพูดว่า บางทีอาจไปบ้านของผู้แก่วิชาโจกระมังคล้ายว่าบ้านเขาจะเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยเมื่อวานนี้กระหม่อมได้ยินว่าศาสตราจารย์พูดไว้ว่าจะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนหรืออะไรนี่ล่ะพะยะค่ะ ผู้แก่วิชาโจบ้านของเขาอยู่ที่ไหนมีที่อยู่หรือไม่หยวนชิงหลิงถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่เพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยก็ยังต้องไปดูด้วยตาตัวเองถึงจะวางใจได้ ตอนที่เข้าเรียนต้องลงทะเบียนที่อยู่ไว้ด้วยกระหม่อมจะไปหาให้พะยะค่ะหมอหลวงเฉาหันหลังแล้วเดินตรงไปที่ห้องเก็บเอกสารหยวนชิงหลิงเองก็เดินตามเข้าไปด้วย เนื่องจากมีจำนวนนักเรียนไม่มาก อีกทั้งเวลาที่เข้าเรียนก็ไม่ได้นานเท่าไหร่สมุดที่บันทึกการลงทะเบียนจึงหาได้ง่ายเพียงไม่นานก็ค้นที่อยู่ของผู้แก่วิชาโจพบได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่านางมีท่าทีร้อนใจที่จะรีบไปหมอหลวงเฉาจึงปลอบใจไปว่าพระชายารัชทายาทโปรดวางใจเถิดฮูหยินใหญ่เป็นแขกของแคว้นต้าซิ่ง ตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้ว่านางมีส่วนร่วมในการหล่ออาวุธของแคว้นต้าโจวด้วย นางเป็นคนที่มีความสามารถผู้คนล้วนแต่เคารพนางไม่มีใครคิดจะทำร้ายนางแน่หากใครที่ทำร้ายนาง ก็ไม่เท่ากับว่าต้องการมีปัญหากับทั้งแคว้นต้าซิ่งและแคว้นต้าโจวหรอกหรือ เดิมทีหยวนชิงหลิงคิดว่าคุณย่าอาจจะไปเยี่ยมบ้าน นักเรียน จริงๆในใจจึงเกิดความรู้สึกผ่อนคลายลงไปได้บ้างพอได้ยินคำพูดเหล่านี้หัวใจของนางก็พลันหนักอึ้งจมลงสู่ก้นบึ้งทันที นางแทบจะลืมเรื่องนี้ไปเสียแล้วด้วยซ้ำในตอนแรกเพื่อจะทำให้คนยอมรับว่าแผนที่ทางการทหารนั้นเป็นของปลอมมีการประกาศต่อภายนอกว่าคุณย่าเคยมีส่วนร่วมในการหล่ออาวุธของแคว้นต้าโจวคุณย่ายังถึงกับไปขึ้นศาลเพื่อเป็นพยานด้วยตัวเองอีกด้วย ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่792หลังไปให้การเป็นพยานเจ้าห้าก็ได้ส่งคนไปคุ้มครองคุณย่าไม่ว่าจะเข้าหรือออกล้วนต้องมีคนติดตามไปด้วยแต่นับจากเริ่มเปิดโรงเรียนสอนการแพทย์เป็นต้นมารู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มกลับมาสงบสุขขึ้นแล้วคุณย่าก็ไม่ยอมให้ใครมาคอยติดตามอีกเพราะรู้สึกว่าดูๆไปแล้วช่างเป็นขบวนที่ใหญ่โตเอิกเกริกเกินไปหน่อย นางพาอาซี่ไปที่บ้านของผู้แก่วิชาโจในใจยังหลงเหลือความหวังอันริบหรี่สายหนึ่งแต่เมื่อนางไปถามที่บ้านของผู้แก่วิชาโจกลับพบว่าคุณย่าไม่เคยมาที่นี่ นางตื่นตระหนกแล้วจริงๆรีบกลับจวนไปอย่างรวดเร็วแล้วสั่งให้คนไปแจ้งอยู่เหวินเฮาทันที อยู่เหวินเฮากลับมาพร้อมกับเซี่ยวหงเฉิง ทันทีที่เดินเข้ามาก็เห็นนางหวาดวิตกจนหน้าขาวซีดเผือดสีไปหมด จึงรีบเอ่ยปลอบใจว่าไม่ต้องกังวลไปหรอก หากเป็นเพราะแผนที่ทางการทหารจริง ทางนั้นไม่มีทางทำร้ายท่านย่าแน่ หรือจะเป็นฝีมือของอ๋องชินเป่าแน่ใจได้หรือไม่ว่าเป็นเขา หยวนชิงหลิงถามพลางกุมมือเขาไว้คนผู้นี้มีแผนการลึกล้ำแยบคายทั้งยังแบกเอามีความแค้นฝังลึกไว้บนแผ่นหลังถ้าคุณย่าอยู่ในมือของงอเขาจริงๆผลลัพธ์คงเป็นอะไรที่น่ากลัวเกินกว่าจะคาดคิดแน่เมื่อคิดถึงตรงนี้หยวนชิงหลิงก็รู้สึกร้อนอกร้อนใจราวถูกไฟแผดเผาไปทั้งเนื้อทั้งตัวร้อนรุ่มกลุ้มใจอย่างยิ่ง อยู่เหวินเฮาพูดว่าได้ยินเซี่ยวหงเฉิงบอกว่าตอนที่ข้ากลับมาพอดีนางก็มาหาเช่นกัน นับตั้งแต่ที่ตอเป่ากัดอ๋องชินเป่าเป็นต้นมาข้าก็ให้เซี่ยวหงเฉิงเพิ่มการติดตามทุกคนในจวนอ๋องชินเป่าอย่างใกล้ชิด เขามีบางอย่างที่น่าสงสัยมากๆหยวนชิงหลิงรีบหันไปมองเซี่ยวหงเฉิงทันทีเซี่ยวหงเฉิงก้าวมาข้างหน้าประสานมือแล้วพูดว่าถูกต้องเมื่อคืนวานมีความเคลื่อนไหวผิดปกติในจวนของอ๋องชินเป่ายามจื่อช่วงเวลา 5 ทุ่มถึงตี 1ขุนนางรับใช้ในจวนอ๋องชินเป่าก็ออกจากประตูหลัง ไปนัดหมายกับใครสักคนในตึกฮัวหมิงหลังจากคุยกันได้ประมาณครึ่งชั่วยามก็แยกย้ายกันไปคนของเราสะกดรอยตามไปสองทางหลังจากที่คนคนนั้นจากไปก็ขึ้นไปซุ่มอยู่บนหลังคาของลานอบ้านตระกูลหลิวรอจนยามห้าคนงานเทกระโถนเข้าไปในตรอกชายคนนั้นก็ฟาดคนเทกระโถนจนสละบอลแล้วเข็นรถเข้าไปทางประตูหลังเวลานั้นฮูหยินใหญ่เพิ่งจะตื่นเขาลักพาตัวฮูหยินใหญ่โดยนำตัวนางไปมัดไว้ใต้รถแล้วเข็นออกนอกเมืองไปคนของเราสะกดรอยตามไปตลอดทางหลังออกจากเมืองไปได้ราว10 ลี้ก็หยุดจากนั้นก็มีรถม้ามารับแล้วมุ่งหน้าตรงไปยังหมู่บ้านเสี่ยวผิง ถึงกับปลอมตัวเป็นคนเทกระโถนไม่น่าแปลกใจเลยที่จะไม่เป็นที่สังเกตของผู้คนทหารจวนจะปล่อยให้คนเทกระโถนเข้ามาตามเวลาที่กำหนดทุกวันและไม่มีทางไปเฝ้าจับตามองระหว่างที่เขาทำงานพวกนี้แน่ ดังนั้นจึงเปิดโอกาสให้คนร้ายใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้มาลงมือได้โดยง่าย ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะจับตามองจวนอ๋องฉู่มาเป็นเวลานานมากแล้ว หยวนชิงหลิงพูดอย่างร้อนใจว่าถ้าอย่างนั้น ก็รีบส่งคนไปที่นั่นเร็วๆเข้าสิ ข้าได้เพิ่มกำลังคนออกไปตามหาแล้ว ทางตะวันตกเฉียงใต้ของหมู่บ้านเสี่ยวผิงเต็มไปด้วยภูเขาลึกสูงชัน การค้นหาจึงทำได้ยากแต่เซี่ยวหงเฉิงมองไปที่หยวนชิงหลิงพลางเผยรอยยิ้มเล็กน้อยเจ้าว่ามันแปลกหรือไม่ล่ะมีหมาตัวหนึ่งกับหมาป่าหิมะอีกตัวที่ติดตามไปด้วยแล้ว อีกทั้งทักษะการสะกดรอยของพวกมันก็ช่างล้ำลึกแยบยลอย่างยิ่งกระทั่งอีกฝ่ายก็ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ หยวนชิงหลิงรีบสั่งให้อาซี่ไปหาดูว่าตอเป่ากับหมาป่าหิมะยังอยู่หรือไม่ อาซี่ไปตามหาจนครบรอบหนึ่งก็กลับมาไม่ผิดแน่ตอเป่าหายไปแล้ว ยังมีหมาป่าของซาลาเปาก็หายไปด้วยเช่นกัน หยวนชิงหลิงได้ยินดังนั้นก็วางขนมลงหมาป่าหิมะทั้งสามตัวล้วนมีความคล้ายคลึงกันกับเจ้าของซาลาเปานั้นมีนิสัยดุร้ายหมาป่าของซาลาเปาก็ดุร้ายมากเช่นกัน ส่วนตอเป่าก็เป็นหมาที่ชอบหาเรื่องให้ปวดหัวได้ตลอดแม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่กลับเลี้ยงให้เชื่องได้สมองของพวกมันล้วนฉลาดรู้จักเรียนรู้พอต้องเผชิญกับอันตรายก็สามารถช่วยเจ้านายได้ อยู่เหวินเฮารู้สึกแปลกใจในเมื่อตอเป่ารู้สึกสงสัยทำไมถึงไม่กระโจนเข้าไปกัดซะเลยล่ะ อาซี่พูดเสียงเบาว่านายท่านท่านจำไม่ได้แล้วหรือครั้งก่อนที่มันกัดอ๋องชินเป่ายังเกือบถูกท่านตีตายแล้ว ดังนั้นครั้งนี้มันคงฉลาดขึ้นแล้ว เลยนำหมาป่าหิมะสะกดรอยตามไป อยู่เหวินเฮาถึงกับหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกหันไปหาหยวนชิงหลิงแล้วพูดว่าเจ้าอย่ากังวลใจเลยนะไปรอในจวนเถอะข้ากับเซี่ยวหงเฉิงจะพาคนออกไปตามหาเอง พวกเราจะต้องพาท่านย่ากลับมาได้อย่างปลอดภัยแน่ แต่เจ้าไม่ใช่ว่าจะทำหยวนชิงหลิงเกือบหลุดปากออกไปจึงรีบเปลี่ยนคำพูดเสียใหม่ไม่ใช่ว่าอ๋องชินเฟิงอันจะกลับมาหาเจ้าหรอกหรือ ไม่เป็นไรข้าจะตรวจสอบก่อนหากที่นั่นมีรังเก่าพวกมันอยู่บางที อาจจะซ่อนอยู่ที่นั่นอยู่เหวินเฮาพูดจบก็สั่งให้อาซี่คอยจับตาดูที่หน้าประตูใหญ่จวนอ๋องฉู่ห้ามไม่ให้คนนอกเข้าไปได้โดยเด็ดขาด หลังสั่งการเสร็จเขาก็พาเซี่ยวหงเฉิงออกไป หมู่บ้านเสี่ยวผิงเป็นหมู่บ้านติดภูเขาที่อยู่ในเขตชานเมืองของเมืองหลวงมีขนาดไม่ใหญ่มีประชากรเพียง 300-400 คนที่นี่คนส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้สูงอายุส่วนคนหนุ่มสาวต่างก็ไปทำงานหาเลี้ยงชีพในเมืองกันหมดเพราะไม่มีถนนหลักที่ตัดตรงเข้าไปในหมู่บ้านดังนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่แทบพระบาทองฮ่องเต้ก็จริงแต่ก็ยังเป็นหมู่บ้านที่ยากจนมาก ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านหาเลี้ยงชีพด้วยการทำนาและขึ้นเขาไปเก็บของป่าพวกเขาล้วนคุ้นเคยกับภูมิประเทศภายในภูเขาอย่างดี ดังนั้นอยู่เหวินเฮาจึงส่งคนไปสอบถามเพื่อทำความเข้าใจกับพื้นที่บนภูเขาให้แม่นยำก่อนจะสั่งให้สวีอีพาหมาป่าหิมะ2ตัวเข้าไปค้นหาในภูเขา ภูเขานั้นกว้างใหญ่การจะเสาะหาฐานที่มั่นของศัตรูไม่ใช่เรื่องง่าย อีกทั้งคนของเซี่ยวหงเฉิงก็ยังเดินหลงทางด้วยโชคดีที่หมาป่าหิมะกับตอเป่าตามไปพวกมันสามารถทิ้งร่องรอยไว้ให้หมาป่าของทางหยวน กับหมาป่าของข้าวเหนียวได้ผ่านกลิ่นฉี่ที่ทิ้งไว้ตลอดเส้นทาง เมื่อล่วงเข้าสู่ช่วงพลบค่ำในที่สุดก็มารวมตัวกับตอเป่าได้มันคลานอย่างเงียบเชียบอยู่บนภูเขาด้านหนึ่ง เมื่อเห็นพวกของอยู่เหวินเฮามาถึงตอเป่าก็กระโดดโลดเต้นแล้วเห่าเสียงดังแต่กลับไม่เห็นหมาป่าของซาลาเปา ตอเป่าเห่าไปพลางก็ตะกุยกำแพงที่เป็นดินของภูเขาไปพลางอยู่เหวินเฮาเดินถือคบไฟก้าวไปข้างหน้าแผ้วถางกำจัดเถาวัลย์ออกไปให้พ้นทางจนได้เห็นปากโพรงถ้ำแห่งหนึ่ง เขาสั่งให้สวีอีพาหมาป่าหิมะเข้าไปสำรวจดูข้างในอีกด้านหนึ่งก็สั่งให้ทุกคนในคณะออกค้นหาในบริเวณใกล้เคียงเพื่อดูว่ามีเบาะแสอะไรบ้างหรือไม่ สวีอีใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วยามค่อยออกมารายงานว่าฝ่าบาท มีหน้าผาอยู่ตรงปลายอุโมงค์พะยะค่ะมีร่องรอยของเชือกที่ห้อยลงไปข้างล่างคนน่าจะถูกย้ายตัวลงไปที่ส่วนล่างของหุบเขาแล้ว แววตาของอยู่เหวินเฮาเย็นชาคมปราบแล้วมันนำไปสู่ที่ใดกันแน่ เป็นกำแพงของภูเขาหลิงหยุนสามารถเดินอ้อมภูเขาเหล่านี้ผ่านตะเข็บสันเขาออกไปได้ ก็จะสามารถไปถึงอำเภอผิง อยู่เหวินเฮาพูดอย่างเย็นชาอำเภอผิงมีแม่น้ำลัดเลาะตามแม่น้ำไปไม่ถึง100 ลี้ก็เป็นเขตซีเจอร์ ซึ่งก็คืออาณาเขตของอ๋องชินเป่า ดังนั้นคนของเขาพาเราอ้อมไปอ้อมมาจนครบรอบหนึ่งเป้าหมายกลับเป็นอาณาเขตของเขาในซีเจอร์อย่างนั้นสินะ สวีอีพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้น พวกเราควรรีบไปที่ซีเจอร์กันเลยหรือไม่พะยะค่ะ อยู่เหวินเฮาพูดว่ากู้ซือไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง เจ้าไปพบโสฝูฉู่ให้เขาเข้าวังไปกราบทูลเสด็จพ่อขอระดมกองกำลังทหารรักษาพระองค์3,000 นายตรงไปที่ซีเจอร์พร้อมกับเจ้าทันทีต้องให้รวดเร็วแบ่งกองกำลังส่วนหนึ่งไปไล่ตามทางน้ำส่วนที่เหลือให้เดินเท้าทางบกข้าจะไปที่จวนอ๋องชินเป่าก่อนครั้งหนึ่งแล้วจะรีบตามไปสมทบกับเจ้า พะยะค่ะสวีอีรับคำสั่ง หมาป่าหิมะล่ะทำไมมีแค่ตอเป่าไม่เห็นหมาป่าหิมะอยู่ด้วยหลังจากเซี่ยวหงเฉิงเดินลาดตระเวนในพื้นที่ใกล้เคียงเสร็จก็กลับมาถามหาประโยคหนึ่ง อยู่เหวินเฮาพูดว่าหมาป่าหิมะคงจะตามไปแล้วล่ะ มันปีนหน้าผาหินกับผาสูงชันได้ แต่ถ้าศัตรูลัดเลาะลงไปตามแม่น้ำหมาป่าหิมะจะตามไม่ได้มันกลัวน้ำเว้นเสียแต่ว่าจะอาศัยช่วงที่คนไม่รู้ตัวแอบลอบขึ้นเรือไปด้วย ถ้าหมาป่าหิมะสามารถตามขึ้นเรือไปได้จะต้องตามไปจนถึงที่ซ่อนตัวของพวกนั้นได้แน่ เมื่อถึงเวลานั้นแค่พาหมาป่าหิมะกับตอเป่าตามไปก็หาได้ง่ายแล้วล่ะพะยะค่ะสวีอีพูด อยู่เหวินเฮาพยักหน้าลงเขาไปก่อนข้าต้องไปพบกับเสด็จปู่เล็กแล้ว เขาชะงักไปครู่หนึ่งหันไปพูดกับเซี่ยวหงเฉิงว่าเจ้าไปตรวจสอบดูหน่อยว่าช่วงนี้มีขบวนงานศพที่เคลื่อนออกจากเมืองหลวงบ้างหรือไม่ ได้พรุ่งนี้ยามอู่พบกันที่จวนอ๋องฉู่ พวกเราจะไปซีเจอร์พร้อมกันเซี่ยวหงเฉิงพูดจบก็นำกลุ่มคนทั้งคณะเดินออกไป อยู่เหวินเฮาลงเขาแล้วกลับไปที่เมืองหลวงส่งสวีอีไปจัดเตรียมกำลังคนในขณะที่เขาขี่ม้าไปยังจวนอ๋องชินเป่าเพียงคนเดียวตามลำพัง จวนอ๋องชินเป่าอยู่ภายใต้การจับตามองของเซี่ยวหงเฉิงท่านชายสี่ก็ส่งคนของสำนักเหลิงหลังไปเฝ้าจับตามองอยู่บริเวณรอบๆด้วย ดังนั้นการที่เขาเข้าไปคนเดียวตามลำพังก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ